โอเคครับวันนี้พวกผมผมวันนี้จะมาสอนสร้างตู้เย็นครับ ตามชื่อคลิปครับสอนสร้างตู้เย็นครับ อุปกรณ์มีประมาณนี้ครับตัวเหล็ก แล้วก็ dispenser แล้วก็ปุ่ม แล้วก็ stone แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเอาเป็นบล็อกเหล็กนะครับหรือท่านผู้ชมจะเอาบล็อกคอร์สก็ได้นะ หรือบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็อาหารที่เราต้องเตรียมมันครับ ในการใส่ตู้เย็นเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหน้าต่างตู้เย็นเรานะลองกดสิ โอ้ยเดี๋ยวลืมใส่อาหารขอโทษทีครับเนี่ยลองใส่อาหารเข้าไป เห็นปะ มันก็จะออกอาหารมาให้เราเห็นไหม ครับอาหารอาหาร อ่ะ เห็นไหมครับพอเราเปิดตู้เย็นมาเราก็จะได้อาหารแต่ละทีนะครับผมเนาะ ถ้าจะเป็นยังไงนั้น ฝากกดไลค์กันแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ เออครับวิธีการทำอย่างแรกก็คือต้องวางบล็อก ที่เราเลือกมาครับวางไว้อย่างนี้สองบล็อกนี้ อ่ะ แล้วก็ โจ๊ะอ่ะวางไปอย่างนี้ เราต้องหักมุมครับตรงนี้ถ้ามันติดกันเนี้ย ถ้าสมมติเราไม่หักมุมเราทำไงใช่ไหมเห็นไหม มันก็จะวางไม่ติดครับต้องเราหักมุมเนี่ยแล้ววางเนี้ยนะครับถึงจะได้นะ เราก็ให้วางต้น แล้วก็ ปุ่มอ่ะ แล้วเราจะใส่อาหารไปก็ใส่ครับ อ่ะใส่เนื้อเข้าไป ใส่นี่เข้าไป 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 อ่ะ ลอง นะคะ นะครับ เราก็จะได้อาหารตามใจชอบเลย หรือคุณจะใส่ไปแบบเป็นเหมือนพวกเครื่องดื่มนะ อย่างเช่นไอ้พวกอะไรนะ ไอ้พวกขอเก็บของก่อนนะ พวกน้ำยาแบบเป็นเหมือนน้ำเปล่าไงนะ อย่างสมมติเราอยากกินน้ำเปล่าใช่ไหมเราก็ใส่พวกยาไปทำให้มันเหมือนน้ำเปล่านะ น้ำเบียร์อะไรเงี้ยอ่ะใส่ไป เอา เราก็จะสุ่มดูเอาว่าเราจะได้ตอนไหนอ่ะใช่ไหม เราก็กินมาครับน้ำดื่มนะคะก็วิธีการทำก็แค่แบบนี้ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ให้เรามาทำต่อด้วยครับเพราะเราไปขอให้เขา ทำมาครับแต่เครดิตผมจำช่องเขาไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอโทษคนที่ผมขอว่าให้เอามารีวิวต่อด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าผมจำเครดิตเขาไม่ได้นะคนนั้นนะเนาะ มาดูครับนี่มาโคตรเทพ อ่ะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาไปตกแต่งบ้านได้เลยนะครับเอาแบบ เราอยากได้ตู้เย็นทำอ่ะเออตกแต่งบ้านแบบ เราอยากได้แบบตู้เย็นเสมือนจริงอ่ะเออแบบ เปิดออกมาได้อาหารก็เอาไปตกแต่งบ้านกันได้นะครับ วิธีนี้ง่ายมากนี่ฮะ แค่กดมาเราก็จะพร้อมเปิดประตูแล้วเราก็จะได้อาหารมันเลยเห็นปะเหมือนเปิดตู้เย็นเหมือนเปิดตู้เย็นแล้วเราหยิบอาหารมานะครับ แล้วขอแล้วตอนนี้เราก็นั้นมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องส่วนตัวของเรากันดีกว่าครับ ก็ เราก็จะ ช่วงนี้เราจะพวกรีวิวแบบพวกสอนทำแบบนี้ไปก่อนนะแล้วก็พวกรีวิว resource pack แล้วก็รีวิว map แจก map แล้วก็แจก resource pack อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยทำอะไรคลิปยาวๆเนาะ ก็ทำคลิปแบบสั้นๆแบบแจก resource pack สอนทำพวกนี้เพราะมันสั้นนะฮะ เพราะถ้าทำนานเป็นหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เวลามันจะไม่ทันนะสิครับ <laughs> แล้ววันนี้ผมก็จะลงแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะ เพราะว่า อ๋อ <coughs> ถึงไม่แน่ก็สองคลิปได้แหละ เพราะว่าผมต้องไปงานเนาะ ไม่คลิปหนึ่งก็สองคลิป ไม่สองคลิปก็หนึ่งคลิปนะครับเนาะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันได้นะครับ โอเคแบบใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ แล้วใครอยากเอาไปทำต่อให้เครดิตผมด้วยนะครับ ให้เครดิตด้วยนะครับ ถ้าใครเอาไปทำต่อนะครับ ก็ แค่นี้แหละครับไปครับ ไปแล้วบาย